เดี๋ยวแล้วร้องเพลงหน่อยเร็ว
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวร้อง
ไอ้ยา
อยู่บ้านโลกเพราะไม่ตอกแต่น้ำเมาบ่มีสุรามาขาวบ่มีโลน้ำสาบ่มีดีออนบ่มีน้ำประปามีแต่โรงนาหลังคาเพเพเสาเรืองโยกโยเย บังฝนบังแดดที่แผดเผา ทุกใจมันโลมเรา เรามันจน แต่เรามันคนกินแดด ถึงเวลาเลือกผู้แทนสสมีแต่คนปยน้ำคำส่งมา ใครร้องได้ช่วยด้วย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ถิ่นกันดารบ่มีบ้านหลายปีบ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษา เอาไปไถนามีแต่โรงนาหลังคาเพเพเสาเรือนโยกโยเย บังฝนบังแดดที่แผดเผา ทุกใจมันลมเรา เรามันจน เพราะเรามันคนกินแดด เวลาเลือกผู้แทนสส พอครับตอนนี้ ปลัดอัดหัวหน้าไปสามเม็ด
โน่ไปช่วง บริหารมามั่งอ่ะ
แม่อายพอจะให้เจอ ก็ สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว อาย
อ่าสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับหัวหน้าสำนักปลัดเอาจริงเลยนะครับเอาจริงหน่อย เอาจริงหน่อยนะ
ใจของพี่หนักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวลำวง ปั๊บปั๊บแวมแวม ไฟตะลัวมัวมันคืนเดือนแรมอาลาอาแรมอยู่บนฟ้าเต้นรำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระดากกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวง สองจางชายปากพูดจาขออย่ามากำกลาย